สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยน้องกันนะครับพาคุณผู้ชมมาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับมีขนาดพื้นที่ 3 ไร่ ลักษณะที่ดินเป็นทุ่งนานะครับด้านหลังเป็นวิวภูเขา ด้านหน้านั้นติดถนนคลองชลประทานนะครับ ซึ่งลักษณะที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้ แถวนี้ราคาขายกันปกตินะครับไร่หนึ่งประมาณ2 ล้านบาท แต่สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับขายเพียงไร่ละ 1,500,000 บาทนะครับ ภูเขาที่ท่านเห็นอันนั้นก็คือแม่ออนนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ อำเภอสันกำแพงนะครับจังหวัดเชียงใหม่ เข้าจากถนนด้านหน้าเข้ามาไม่ไกลนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ ข้างเคียงนั้นเป็นทุ่งนาเป็นวิว ภูเขาแล้วก็เป็นเขตชุมชนที่อยู่ช่วงปลายๆนะครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับบ้านที่เป็นสวนเกษตร ด้านหน้านั้นติดถนนไฟฟ้าเข้าถึงแล้วน้ำประปาก็ดึงจากหมู่บ้านมาอีกนิดหน่อยนะครับผมลืมถ่ายอีกด้านหนึ่งนะครับถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันจะใกล้ชุมชนอยู่นะครับคุณผู้ชม ด้านหน้านั้นเป็นถนน หินคลุกบดอัดเลียบริมคลองนะครับอีกไม่นานถ้าเกิดว่าทำเป็น คอนกรีตก็ดีแล้วฮะ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนเส้น1317นะครับวิ่งมาจากเชียงใหม่เลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้1317นะครับ เข้ามาจากเชียงใหม่มาก็ประมาณ15นาทีนะครับแล้ววิ่งตามถนนซอยตรงนี้นะครับ ตรงเข้ามาเรื่อยๆ พอถึงด้านหน้าก็จะมี ถนนเส้นคลองชลประทานนะครับจากด้านหน้าเข้ามาตรงนี้ประมาณ300เมตรแล้วให้คุณผู้ชมนะครับ เลี้ยวขวานะฮะเลี้ยวขวาเข้าซอยตรงนี้มาอีกประมาณ250เมตรนะครับ ก็จะถึงตัวที่ดินแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเป็นชุมชนนะเป็นชุมชน ไฟถึงแล้วนะฮะเหมาะสำหรับทำบ้านสวนเกษตรนะครับละแวกนี้ขายกันไร่ละ 200,000 บาทเอ้ย2 ล้านบาทนะครับขออภัยด้วยฮะ ที่ไม่ต้องถมนะครับอาจจะขุดปรับอีกนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะครับ อยู่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ขายไร่ละ 1,500,000 บาทเท่านั้น ฝากแปลงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมขอบคุณครับสวัสดีครับ